มา วัดใหญ่ชัยมงคลครับ อยุธยาเดี๋ยวเลาะดู ก่อน ดู พื้นที่ก่อน ครับ มาวิ่งเจอพอดี เดี๋ยวไปเลาะ นี่ครับ ไปครับ ไปต่อ มาดูมุมนี้ แดดเริ่มมาแล้วครับ สาธุ นักท่องเที่ยวยังไม่มานะครับยังเช้าอยู่ ครับ ดู มุมบน สาธุ สาธุ ใครได้เห็นก็สาธุนะครับ มีโอกาสได้มา อโยธยาครับ เมืองเก่าของเราแต่ก่อน นี่ครับ ยังคงความขลังอยู่นะครับ ดู สุดยอดจริงๆ ใครได้เห็นก็สาธุ นักวิ่งก็จะเห็นก่อนประมาณนี้ครับ วัดใหญ่ชัยมงคลครับ อโยธยา น่าจะเป็นวัดใหญ่ชัยมงคลครับ เดี๋ยวไปดูป้ายก่อน อันนั้นเป็นหอ พระนอนที่ในตำนานนะถูกเผาไป เป็นพระทองคำนะครับพระนอนทองคำนี่ครับ วิหารพระนอน ตรงนั้นครับ ถูกเผาไปแล้ว แต่ยังเหลือบูรณะขึ้นมาอยู่นะครับ ตรงนี้ครับ
ออกกำลังกายต่อ หยุดการออกกำลังกายชั่วคราว
ยังสมบูรณ์อยู่นะครับข้างในองค์ข้างใน ดูมุมนี้ครับ มี ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าเลยครับ โมคคัลลา สารีบุตร ข้างหลังนี้จัดสวยครับ มาก่อนได้เปรียบครับ เดี๋ยววนดูข้างในครับ อันนี้ทางขึ้น เจดีย์นะครับ น่าจะได้ขึ้น โอ้ ต้องวิ่งเอาครับ นักวิ่งต้องวิ่งเอา ขออนุญาตนะครับ รอบเจดีย์ อันนี้ยังสมบูรณ์อยู่นะครับ พระมหาเจดีย์อันนี้ หัก ตามอายุครับหัก ครับ มุมนี้นะสวย มุม วิหารพระนอนวัดใหญ่ชัยมงคล อโยธยาครับ ครับตรงนี้เป็นซากน่าจะ ถูกเผาไปตั้งแต่สมัยโบราณนะ ตรงนี้ตามประวัติแล้วจะเป็น พระ ปางพระนอนทองคำนะครับถูกเผาไป กำลังจะเป็นเจดีย์สวยมากครับ สาธุ